ข้าวต้ม วันนี้ต้มข้าวต้ม ที่บ้านเรียกข้าวแหลว แหลวก็คงจะเหลวนั่นแหละ ที่บ้านเรียกข้าวแหลว วันนี้ถึงกับต้องกินข้าวต้มเลยนะ กินข้าวต้มอย่างเดียวเลยวันนี้ ข้าวต้ม ก็คือข้าวต้ม แค่ใส่เกลือ แค่นี้เอง เพราะว่าไม่นึกอยากอะไร ก็อยากกินแต่ข้าวต้ม แค่ข้าวต้มใส่เกลือจ้า โดนฝนเนาะ เราอะ พวกเรามันอยู่กับฝน นี่ พวกเรามันอยู่กับฝน เรากินข้าวแหลว ชื่นใจ แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีรสเค็มเลย เกลือน้อยไป เกลือน้อยไป ขอเติมเกลืออีกสักหน่อย เติมเกลืออีกสักหน่อย ได้แล้วข้าวต้ม ได้รสที่ถูกต้องแล้ว เยอะเด้อ มากินนำกันเด้อ เยอะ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 